สวัสดีครับ วันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ อ่านี้เขาใส่จอ Android มา แต่ว่าสิ่งที่มาทำก็คือเรามาติดตั้ง Blind Spot Monitor กันนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นโลโก้นะ อ่า ก็จะอยู่ที่บานกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะถอยออกมานะ เวลาที่มีวัตถุเคลื่อนไหวอยู่ในมุมบอร์ดนะครับ เขาจะมีไฟโชว์ขึ้นมาเป็นโลโก้นะ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ไม่ detect นะครับ ต้องมีการขยับเขยื้อนนะ ถ้าเคลื่อนไหวปั๊บ อ่าเนี่ยเขาก็จะขึ้นมา อันนี้จะเป็นไฟขึ้นเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายกเลี้ยวมาข้างนี้ด้วย ในขณะที่มีวัตถุอยู่ เขาก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะ อ่ะเดี๋ยวผมยกเลี้ยวไว้ก่อนนะคืออ่ะตอนนี้เปิดไฟเลี้ยว เดี๋ยวรบกวนเดินผ่านเซ็นเซอร์ให้นิดนึงครับ อ่าเห็นไหมครับ ถ้ามีมีความเคลื่อนไหวอยู่ในมุมบอร์ดของรถ ตอนที่เรายกเลี้ยว เขาก็จะมีไฟแจ้งเตือนขึ้นมา อ่ะเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ยกเลี้ยว เขาก็จะติดแช่อยู่นะ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือการทำงานของ Blind Spot Monitor นะ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มี Blind Spot Monitor ทำงานนะ อ่า ประมาณนี้ มีโลโก้ขึ้น โอเค
ก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านที่จะมาแล้วไม่รู้พิกัดก็เปิดดูใน Google Map ได้นะครับ JCM Product and Service ทีนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ